มีโกโก้เย็นไหมครับ เอาแก้วหนึ่งครับ นี่ โจ๊กหมูใส่ไข่ สีก็จะเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ ทีนี้เราก็ต้อง ปรุงเพิ่มเดี๋ยวขอชิมกัน หอมพริกไทย
ของผมเอาโจ๊กหมูใส่ทุกอย่างแล้วบวกหมูกรอบแล้วเพิ่มไข่ลวกครับ
เปิดให้พี่หน่อย นี่ก็คือเครื่องปรุง
อ่า
นะฮะปรุงเพิ่มได้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ก็ใส่เป็นซีอิ๊วขาวแน่ๆ อร่อย ขอบคุณครับ พริกไทยไม่ต้องเพิ่มก็ได้ เพราะรู้สึกว่ามันได้รสพริกไทยอยู่แล้ว นี่ บุฟเฟ่ขิง <laughs> ของผม ว้าว
อันนี้ของผม
อันนี้คือ
เดี๋ยวดูเมนูก่อนไม่แน่ใจเป็นเมนู พิเศษ
แต่โชว์นะฮะ
คือ นี่คือเมนูนี้ครับคือโจ๊กหมูกรอบเอ้ยโจ๊กหมูใส่ทุกอย่างแล้วบวกหมูกรอบ
โอเค
แล้วก็เพิ่มไข่ลวกด้วย
เพิ่มไข่ลวกด้วย
หน้าตาก็จะประมาณนี้
เครื่องแน่นดีนะฮะ
มีเมนูพิเศษ
นี่แล้วนี่ก็คือข้าวขาหมูที่ผมสั่งมานะครับว้าวแล้วนี่ก็โจ๊กที่เราใส่เครื่อง หมายถึงใส่ขิงเพิ่ม
ชิมแบบไม่ปรุงอะไรก่อนครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่แต่ผมถือว่าโอเคเลย
<laughs> มันหอมตั้งแต่ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลย
รสชาติสำหรับผมว่าถือว่าโอเคใช้ได้
สีมันจะแบบว่าขุ่นๆ
อืม
เหมือนแบบว่าใส่พริกไทยมาแล้ว